ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็กลับมาพบกับนัทอีกแล้วนะคะ ในช่อง
มี
มีนัสนั่นเองนะคะทุกคนก็วันนี้มาในรูปอุ้ยแมวน่ารักเขินน่ะ น่ารักมากเลย เอาแมวไปเลี้ยงสักตัวไหมคะ
เฮ้ย วันนี้มาลุกออนซะแล้ว
ลูกอ้อนลูกอ้อน ก็วันนี้นะคะ ทุกคนนะจะมาเล่นเกมมือที่สามงง
ชูเขาอะ
เป็นชู้เขาอะ
ชูเขาอะ
<laughs> งงเปียกเป็นชู้เขาอะ
ไม่รู้
อืม
ฮะ
อ๋อแหมเป็นหาก็วันนี้นะคะ เราจะมาเล่นเกมมือที่สามนั่นเองนะคะ เกมของเราก็คือเราเนี่ยจะโทรไปหาเพื่อนคนสนิทเพื่อนของเราใครก็ได้สักคนหนึ่งนะคะ ในเวลาตีสองเนี่ย เพราะวันนี้ทำคลิปดึกมากทุกคนต้องบอกเลยว่าวันนี้คือตีสองแล้วนะคะ ก็เราจะโทรไปหาใครสักคน
อืม
เออสุ่มโทรไปเลย
อ่ะ
แล้วก็บอกเขาว่าหลังจากวางสายเนี่ย
ให้โทรกลับมาหาเราอืม
ให้โทรกลับมาเออ แต่ว่าเราบอกเขาไปในในได้ว่า มึงไม่ต้องโทรมาเร็วเกิน แต่มึงก็ไม่ต้องโทรมาช้าเกิน
แต่ว่าไม่ใช่ว่าจะโทรแบบบอกเวลานะว่าแบบอีกสิบนาทีมึงโทรมานะหรืออะไรเงี้ยไม่ใช่อย่างนั้น
เออเออ หรือ หรือ หรือจะอย่างนั้นก็ได้นะ เพราะว่าบางคนก็ก็แล้วแต่ว่าใครจะพูดยังไงถูกปะล่ะ
ไม่เอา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 
เออ ก็ประมาณนี้นะคะ เกมของเรานะคะ ก็คือคนที่หนึ่งเนี่ย ถ้าสมมติว่าโทรไปปุ๊บ คน คนที่หนึ่งสายโทร สาย สาย สายโทรเข้าโทรกลับมา คนที่หนึ่งรอด
อืม
สายโทรเข้าก็โทรกลับมา คนที่สองรอด สายโทรเข้ากลับมา คนที่สามแพ้
คนที่สามก็ต้องเอามือแช่ในถัง
คนที่แพ้ใช่ ต้องเอามือแช่ถังน้ำแข็ง อันนี้ก็คือถังน้ำแข็งนะคะทุกคน
จนกว่าจะกบจบเกมอีกรอบหนึ่งใช่ไหมอืมมันไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะทุกคนมันชา
ใช่ถูก ต้องมืออยู่ในนี้เลยแล้วมันเย็นมากทุกคน ใช่ มันจะชานะคะ ก็ประมาณนี้
เหมือนกับใจเลยอะที่เย็นชา
อะไรอ่ะเปียก
น่ะแล้วก็เงียบ
<laughs> ก็ต้องเปียกเล่นมุกมาดิ
เออคิดจะเล่นก็เล่นอ่ะ
เออ อ่ะ โอเค ทุกคนก็เดี๋ยวเรามาเริ่มเกมเลยดีกว่าเนาะ
เอาเลยเหรอหน้ากล้องเลยนะ
เอาเลยเออ เปิดโฟนด้วยอะเอาไม่ต้อง เราไม่ต้องเปิดโฟนนะ เออ เราไม่ต้องเปิดโฟนเดี๋ยวเดี๋ยวตอนที่เขาโทรกลับมา
เดี๋ยว
แล้วเราค่อยเปิดโฟนคุยกัน
พร้อมกันสี่คนเลยเหรอ
ใช่ แล้วก็บอกเขาว่า เฮ้ย ฮัลโหล เดี๋ยวมึงโทรกลับมาหากูนะ อะไรอย่างเงี้ย
ทุกคนคะคือดิวคุยกับเพื่อนหยาบหน่อยนะเพราะเป็นเพื่อนสนิทอืมหยาบหน่อยหยาบหน่อย
อ่ะ เริ่มเลย ฮัลโหลไอออฟ
เดี๋ยว
มึงนอนยัง
อันนี้เนี่ยนี่มึงมึงทำอะไรอยู่เพื่อน
ฮัลโหลมึง
มึง
เออก็ก็คือว่า
เดี๋ยวถ้าสมมติว่า
ฮัลโหลครับ
วางไปใช่ป่ะ
ฮัลโหลได้ยินกูไหม
มึงวางจากโทรศัพท์กูไปอะ
ก็ก็คือว่าถ้ากูวางไปปุ๊บ
เออได้ยินละมึงได้ยินกูปะ
มึงจะโทรมาตอนไหน
อีกแป๊บหนึ่ง
เออ
ก็ได้แล้วมึงจะโทร
เดี๋ยว
อีกแป๊บหนึ่งอะ
คือเอางี้
มาตอนขนาดไหนก็ได้เพื่อน
มึงโทรกลับมานะ
โอเคเดี๋ยวกูคุยกับ
หลังจากที่พี่วาง
โอเคไหม
มึงอาจจะ
สายละ
มึงตอนนี้ใช่ปะ
โทรมาตอนไหนก็ได้
มึงก็
แล้ว
เพื่อน
โทรกลับมา
เดี๋ยวกูวาง
เออ
หาพี่ใช่มึงก็
สาย
แต่มึงไม่ต้องโทรกลับมาเร็วเกินแต่ไม่
โทรกลับมาหาพี่ใช่ไหม
แล้วให้มึงโทรกลับมาหากูนะ
ต้องโทรกลับมาช้าเกิน โอเคไหม เออ โอเคมึงรู้เรื่องนะ
ประมาณสัก
เออ โอเค
ก็ให้โทรกลับมาหากูแต่ว่า
ไม่บอกไม่บอกไม่บอกเวลามันเขาห้ามบอกเวลามันบอกไม่ได้ตอนไหนก็ได้ถ้ามึงคิดว่าแบบ
คือจะช้าจะเร็วแต่มึงต้องกะเวลาให้มันพอดีอะไม่นานเกิน
แต่แบบ
โอเคพอแล้วค่ะพอแล้วค่ะพี่วางแล้ว
ไปไม่ช้าเกินไปเฮ้ยอย่าเพิ่ง
โทษเข้าใจปะ
ค่ะ พี่เสียเปรียบแล้วเนี่ยพี่วางก่อนอ่ะ
เฮ้ยพี่นัทแป๊บนึง
อ่ะ
เอาทุกคนวางวาง
อ่าโอเคโอเคโอเค
เออเออแล้วมึงมึงต้องกะเวลาโทรมาหากูมึงกูจะหมดเวลาแล้ว
วาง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  วางสายวางสาย วางสายเร็วๆพี่
คือมึงมึงมึงต้องโทรมาหากู
เออ
มือพี่
นะแบบ
แค่นี้เรา
เสียเปรียบ
กะเวลากะเวลา
แค่นี้แหละเพื่อน
พี่เสียเปรียบ
แป๊บเดียวพอไม่ต้องแป๊บมากแต่ว่าพอดีอะ
เปียกก็เร็ววาง มา
โอเคโอเคโอเคแค่นี้อย่าลืมโทรกลับมาหากู
โอเคทุกคน เดี๋ยวรอดูกัน อุ้ยพี่ต้องไอออฟไม่ต้องโทรมาก่อนแน่เลยกูดูทรงแล้ว
วางละ ทุกคนเพื่อนหนูมันเอ๋ออะ
แต่มันก็ดีไง ถ้าสมมติออฟโทรมาก่อนแสดงว่าพี่ไม่ใช่คนที่สาม เพราะพี่ไม่ใช่มือที่สามและไม่ชอบเป็นมือที่สามค่ะ
เอ๊ะ
อุ้ย
แต่ว่าของหนูก็รอด
อุ้ยดิวคนแรกเออดิวรอด
หนูรอด
อ่ะดิวรับแล้วคุ เลย
ฮัลโหลมึง ได้ยินกูเปล่า โอเคมึงโทรมาถูกเวลามากเพราะมึงโทรหากูคนแรกในบรรดาที่กูนั่งกันอยู่สี่คนตอนเนี้ย ไอ้คือมึงทำให้กูชนะละกันเออเดี๋ยวเดี๋ยวกูแบบทักไปให้รางวัลในเป็นเพื่อนดีเด่นอะไรอย่างงี้
เฮ้ย
เชียร์แค่นี้มึง
อ่ะทุกคนคะคนแรกก็คือดิวรอดนะคะ
บายบาย
มาดูว่าคนที่สองคือใคร
อะไรพี่หลังเป็นไรอ่ะจะทักหาเขาเหรอ
ไอออฟไอเหี้ยเกินสองนาทีแล้วแม่งมันโทรมาตั้งทีวะ
ตื่นเต้นจังเลยตื่นเต้นจังเลย
อุ้ยแต่เมื่อกี้วางปุ๊บมันโทรปั๊บมันไม่กะเลยอ่ะ
โอ้ยเร็วจัด
เออแต่โอเคก็ก็โอเคพี่นัทไม่ไม่เอานะแบบนั่งรอสองชั่วโมงไม่โทรมาไม่เอานะ
เออเอานี่ก็รออยู่เนี่ยว่ามันจะโทรมาหรือเปล่า
ถ้าถ้าคนสุดท้ายโดนเหรอพี่นัท
คนที่สามโดน
คนที่สามโดน
อ๋อ
อืม
ทุกคนมันยังไม่โทรกลับมาเลยดูดิ
อ่ะ
อุ้ย
พี่พี่หลัง
อุ้ยหลัง
เอ้ยโทรศัพท์แม่งดูเคสดิ
เฮ้ยเขาโทรมาแล้วอ่ะพี่นัทเพื่อนผมโทรมาแล้วอ่ะ
เฮ้ย
อุ้ย
เอานี่ดูดูเวลา
พี่เปียกโดน
เปียกโดน
อ้าว ผมโดนเหรอ
ใช่เพราะพี่เปียกเป็นคนที่สามพี่หลังคุยกับเพื่อนก่อน
ใช่ ทุกคน อ่ะอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเราคุยกับเพื่อนก่อนอะ
ฮัลโหลก็คือว่ามึงโทรมาหากูอะในบรรดาเนี่ยคือคนที่สองเข้าใจไหมเออเองโทรหาพี่คนที่สองก็คือดีอ่ะเออ
ค่อยโทรกลับค่อยโทรกลับ
นั่นแหละคือดีคือดีละคือดีละเนี่ย เออแค่นี้แหละเดี๋ยวเราดูคนต่อไป
มึงโทรมาเร็วเกิน มึงโทรมาเร็วเกินจนกูโดนแล้วเนี่ยคนที่สามเนี่ย เขามีสี่คนเนี่ยเออ
อ่ะทุกคนเปียกโดนแช่น้ำแข็งนะคะเอามือแช่ลงไปเลย
อ่ะถังไป
แล้ว
เอางี้ดีกว่ากูคนสุดท้ายอ่ะไอออฟจะไม่โทรมาเลยนะว่ารออะไรวะ
เขาน่าจะปล่อยพี่จมแล้วแหละพี่ออฟไม่โทรแล้ว
เฮ้ยเปียกเอามือใส่
เอาแช่ลงไป
เออเย็นแค่แค่เย็นจริง
ไว้
แช่ลงไป
แช่ลงไปเออ
นิ้วมันไม่ขาดเพราะน้ำแข็งหรอกนะ
เออทุกคนถ้าเราจะเริ่มตาที่สองได้คือเราต้องรอสายสุดท้ายก่อน คือต้องรอไอออฟเลยออฟบอกพี่ไปปะเออกูรู้แล้วเออสองนาทีเดี๋ยวกูโทรไปเออสองนาทีมึงดูมัน
พี่โคตรลำอ่ะ สองนาทีของบ้านเราก็ต้องบวก รอรอ
แป๊บหนึ่งไม่มีอยู่จริง
ไม่พี่เปียกต้องแช่
เปียก
โอ้
เจ็บเหรอ
เออไม่ไหวละชาละพี่นัทผมต้องไปหาหมอแล้วเนี่ย
ชา รอยออฟอยู่เดี๋ยวออฟไม่โทรมาสักทีวะ หุย
ทำมาแล้ว
ไอออฟโทรมาแล้วทุกคน
ก็รอดนะ
ฮัลโหล มึงโทรมาถูกแล้วโอเคดีมากแต่ว่ามึงโทรมาช้าโพดกูเล่นตาต่อไปแล้วเนี่ย แต่ว่ากูไม่โดนไงอันนี้ถือว่าดี
เดี๋ยวน้อง
เออดีแล้วเพราะว่าเมื่อกี้นี้คนที่สามมาโดนซึ่งไอ้เปียกก็โดนไปเปียกโดนแช่น้ำแข็งเออถือว่ามึงทำดีเนี่ย ไม่ต้องแล้วหมดประโยชน์แล้วแค่นี้แหละบ๊ายบาย
จิ้วจิ้ว
โอเคค่ะทุกคนก็รอบแรกเปียกเป็นคนโดนอ่า
พี่เปียกแพ้
โอเคต่อไปเป็นรอบที่สองเหมือนเดิมโทรหาใครใช่แต่ว่าเปลี่ยนคน
แล้วเปลี่ยนคนนะเปลี่ยนคนนะ เพราะเพื่อนคนเดิมมันจับจุดถูกแล้ว
ใช่เปลี่ยนคนเปลี่ยนคนเอายังกดโทรพร้อมกันนะเดี๋ยวจะมาสู้เสียปุงเสียเปรียบเสียอะไรกันอีกอะ
เอายัง
เอายัง
พี่เปียกก็โทรก่อนแล้วอ่ะมาหนึ่งสองสาม
อ่ะเกโทร รับช้าเกิน
ฮัลโหลมินนี่
ตัวเพื่อน
ฮัลโหลนิว โอเค
เออ
ทุกคนวางค่ะ
โอเคโอเค
โอเคแค่นี้แหละเพื่อนกูกูหวังกับมึงไว้มากนะ
วาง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 
โอเคมาเพื่อนแม่อยู่ไทยแหละเอาดิ
เครื่องเก่าเราไม่ถูกเหรอ
เพื่อนที่นี่นอนหมดแล้วไงคุณตีสองอ่ะพี่นัทหนูจะโทรไปหาใครอ่ะ
ทุกคนเดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าใครจะเป็นคนแรกคนที่สองและคนที่สามโดนเหมือนเดิม
เอาเสียง ใจเต้นตอกจ๊อกเลยอ่ะ
เพราะว่าผมรอดแบบตอนนั้น
เฮ้ย
ดูรอดแล้วอ่ะดิวอีกแล้วอ่ะ
ฮัลโหลมิน ไม่เร็วรอดกูรอดกูคนแรก
โอเคทุกคนค่ะดิวเป็นคนแรกอ่า
บ๊ายบายบ๊ายบาย
มา
thank you มึง
ดูดูคนที่สองว่าเป็นใคร
ดิวมาที่หนึ่งตลอดเลยอ่ะงง
เอ๊ะมันจับเวลาจริงก็เปล่าวะ หรือว่ามันเป็นเล่นเกมเพลินแล้วคือแบบวางปุ๊บมันคือแบบเหมือนว่าติดสาย อาร์ โอวี อยู่อะไรเงี้ย
เออ
อืมภาษาเป็นภาษาเป็นอะไร
ดิวแล้วก็จับตาดูนะเดี๋ยวให้ดิวช่วยนะคะว่าใครเป็นคนเผื่อว่าขึ้นพร้อมกันไงเออจะได้ดูว่าเออใครมาก่อนอะไรเงี้ย อุ้ย เป็นคนที่สองจ้า
โอ
อ่าเดี๋ยวรับฮัลโหลนิว
้
เออมึงโทรมาถูกจังหวะมากเออเพราะว่ากูไม่ใช่คนที่สามไงกูเป็นคนที่สองถือว่าดี เออโอเคไม่ขอโทษแค่นี้แหละ
คนต่อไปโดนแล้วนะ
บ๊ายบาย
คนต่อไปโดนแล้วนะ
ทุกคนเหลือเปียกกับหลังค่ะ
เออ
A few moments later.
ตื่นเต้นวะ
ไอ้คนลืมมึงไปแล้วมั้งเพื่อนมึงอ่ะไม่รักมึงแล้วแหละ
พี่เปียกเขาหลับแล้วแหละ
จริง
เขาเฮ้ยไม่ใช่
ไม่ใช่อ่า
ไม่ใช
แหม
เออเล่นกันนะ
่
อันนี้อันนี้
เฮ้ย พี่หลังโดน
ไม่นะอันนี้เอาอะไรผมไม่ได้โทรหาพี่คิงพี่คิงโทร
อ๋อ
ไม่เกี่ยว
เอ้ยคุณเฉลิมพลตกใจหมด
พี่คิงแกล้ง
โอ้เกี่ยวไอ้เหี้ยแม่งไอ้เหี้ย
เลย ใครจะเป็นมือที่สามใครชอบเป็นมือที่สามมาดูกันเพื่อน
ไอ้เหี้ยไอ้โง่มึงจะโทรมาทำเหี้ยอะไร
เอาเอ้ยพี่คิงเขาแกล้งอีกแล้ว
ไม่แต่ว่าหลังโดน
มึงจะโทรมาทำเหี้ยอะไร โง่
เธอมาคนที่สามพอดีเลย
โง่จริงๆไอ้เหี้ย
บอกเพื่อนมึงดีทำไมมึงโทรมาแบบ
มึงโง่อ่ะมึงโง่อ่ะกูพอแล้วกับมึงอ่ะไม่เอาแล้วพอแล้วไม่เอาแล้วพอแล้ว
จัดเพื่อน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 
โอเคค่ะทุกคนคนที่สามนะคะก็คือหลังเองหลังชอบเป็นมือที่สามเหรอ
เออ ไม่หรอกพี่มันโทรมาตอนนั้นแหละ
อย่าไว้แชร์ไปเลย
โอ้ เจ็บมึงไปโรงพยาบาลพี่นัทด่วนเลย
พี่หลัง
มันเวอร์มาก
น้ำ
เฮ้ยปิดกล้อง
เลย
แข็ง
เลยพี่ปะโรงพยาบาล
จริง
น้ำแข็ง
เนี่ย
แช่เร็วๆจนกว่าของเปียกก็โทรมาของเปียกโทรมายังโอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวรอของเปียกโทรมาก่อนเราถึงจะ
โทรมาละเดี๋ยวโทรมาละอีกแป๊บนึงเดี๋ยวโทรมาแล้ว
นี่ไง
นี่ไง เอาแช่ไว้
นัดกันชัวร์
โอ้
เลย
พี่หลังอย่างที่โกง
ย
ทุกคนหลังขี้โกงอ่ะแช่ไว้
เหรอครับ
เฮ้ยบัญชาจริงพี่นัทเฮ้ย
ดีดีโทรมาตอนนี้ดีมาก
โอ้
ผมรอดแล้วครับขอบใจมากน้อง
เอาลงไป
เฮ้ยพี่นัทจะทำอย่างนี้พี่นัททำอย่างนี้พี่นัททำอย่างนี้
ทุกคนมันแสบจริงๆมันมาชาจนแสบเลยนะจริงๆ
เอาพี่เอาเลยเลยอีกนับหนึ่งถึงสิบนับหนึ่งถึง
เอา บัญชาจริงบัญชา
นับหนึ่งถึงสิบ
สิบเออค่อยเริ่มครั้งที่สาม
หนึ่ง สอง สาม สาม สาม
เฮ้ยพอแล้วสามหลายรอบแล้ว โอ้โห
โอเคค่ะทุกคนเกมมือที่สามของเราก็ผ่านไปสองครั้งละอ่ะอีกสักคนหนึ่ง
เฮ้ยเพื่อนหนูนอนหมดแล้ว
สุ่มเลยจะโทรหาใครก็ได้เออจะโทรหา
โอเคได้
เอฟ ซี เราจะโทรหาใครก็ได้โอเคไหม
แม่นอนอย่างนะ
เออ โอเคค่ะทุกคนต่อไปเป็นมือที่สามนะคะครั้งที่สามรอบที่สามแล้วเราจะเลือกโทรหาใครดีมาพร้อมไหม
พร้อม
พร้อมอ่ะกดโทรเลยฮัลโหลเจ
ประมาณนี้นะจูนรู้แค่
อะอะไรนะครับพี่
มาวางค่ะวางวางทุกคน
อีกแป๊บเดียวอ่ะอีกแป๊บเดียวโทรมาได้อีกแป๊บหนึ่งโทรมาด้วย
เจมาพร้อมแล้วพร้อมแล้วพร้อมแล้ว
ตามใจพี่เลยอ่ะพี่โทรเร็ว
วางเลยวางเลย
พร้อมแล้วพร้อม
ก็ได้
วาง
แล้วพร้อมแล้ว
อะไรก็ได้
วาง
วางเลยพี่เปีย
ช้าก็ได้ก็ได้
แป๊บหนึ่งเลยอีกแป๊บหนึ่งเลยอ่ะอีกแบบอีกแป๊บหนึ่ง
กวางเลยวางเลย
วางเดี๋ยวนี้
เลยอ่ะ อีกแบบอีกแป๊บหนึ่งเลยอีกแป๊บ
วางเดี๋ยวนี้เปียก
เฮ้ยเฮ้ยพี่หลังมันนานเกิน
หนึ่งเลย เอามาพี่บอกเขาเฉยว่าอีกแป๊บหนึ่งเลย
อ่ะทุกคนเดี๋ยวเรามารอดูนะคะว่าใครจะเป็นสายแรก
A few moments later.
เฮ้ย
นัดกันหรือเปล่า
ฮัลโหลครับท่านจูน ก็คือว่ามึงอ่ะโทรมาหากูคนแรกคือแบบดีชิบหายเลยจูน
เออ เฮ้ย
อุ้ย
เออ
อุ้ย
แค่นี้แหละจูน
ฮัลโหลเจ้โอเคก็คือพี่อะโทรหาหนูคนที่สองก็คือดีมากไม่ใช่คนที่สามถึงจะพลาดไปแบบนิดนึง โอเครักๆแค่นี้แหละ thank you
เอาทุกคนได้คนที่หนึ่ง คนที่สองแล้วเหลือของนัด กับของเปียกนะคะ
หอยเปียกโดนดูทรงละ
ดูทรงและไม่ของพี่ก็ของเปียกแค่แหละเอแช่น้ำแข็งเนี่ย
ไม่พี่ ไม่เอานะพอแล้ว
เอ้ยตื่นเต้นอ่ะ
พอแล้วจริง
A few moments later.
ทำไมมันนานจังอะ
เอ้ยตื่นเต้นเหรอ
ลองให้ลุ้นแล้วกันเฮ้ย
นั่นไง
นั่นไงเปียกโดน
ฮัลโหลครับพี่ครับ
รับเลย
ทำตัวเอ๋อมากพี่ก๊อฟ
ก็ก็คือผมโดนนะพี่ โอเคครับพี่ผมครับ
โอเคค่ะทุกคนรอบที่สามนี้เปียกโดนอีกแล้วเพราะนัดเป็นคนสุดท้ายแต่ว่ารอสายสุดท้ายก่อนนะเปียกถึงจะเอามือออกได้ใช่ไหม
โอ้โห
โอ
น้ี่
ย
พูดถึงแล้วเจนนานๆก็ได้นะไม่ต้องรีบโทรมาก็ได้นะ
โอ้โหพี่นัท
เนาะ
อืมพี่เจพรุ่งนี้ค่อยโทรก็ได้
ไม่เอาเถอะ ก็มือออกเงี้ยเอาเด็
เปียกอย่าขี้โกงดิเออพี่บอกเจไปแล้วเดี๋ยวพี่เจก็โทรมารอแป๊บนึงถูกไหม
เออขี้โกงว่ะ ใช่ อ่า อ่าถูก
ไอพี่เจเป็นคนเวลาเป๊ะๆอะ
อืมถูก
เออ
Fifteen minutes later.
เป็นไงเปียก
ร้อนนะดิ
หืมร้อนนะดี ร้อนทำไว้อย่างนั้นนะเนาะดิวทุกคนยังไม่โทรมาเลย
เอาเอา
เฮ้ย โทรแล้วฮัลโหลเจ
เริ่มได้แหละ
เออโอเค ไม่ยอมเรียกชื่อกูละ
ฮัลโหลครับป้า
โอเคโอเคกูไม่โดนทำโทษแล้วมึงโทรมาถูกถูกจังหวะมาก
ถือว่าทำดี
ถือว่าทำดีถือว่าทำดีแค่นี้แหละบ๊ายบาย โอเคค่ะทุกคนเกมมือที่สามนะคะรอบที่สามนี้ก็คือเปียกโดนอุ้ยเรายังไม่โดนเลยอะคือมันชิลมาก
มึงสองคนอ่ะเอ้ยอันนี้คือเป็นอะไรฮะคือจะ
อืม
ก็คือว่า
อ่อนดอยทุกเรื่องเลยเหรอ
ก็คือก่อนหาคลิปเขาบอกผมแพ้นะครับก็
โอ้โหย
โอ้โหหลายหลักฐานถูกปะ
เออใช่ถูก
ไม่มี
เออ
เขาบอกให้เราแพ้
และนี้เราก็ไม่ได้เตรียมด้วยเพราะเราก็บอกเขาแล้วว่ากะเวลาเออเราไม่ได้บอกว่าเอ้ยกี่โมงโทรมากี่โมง
อืม
โดนบอก
แต่งงเนาะ
โทรมา
ให้แพ้
ผู้หญิงบ้านนี้ไม่เคยแพ้เลยอะ
ไหนบอกแล้วเขาบอกให้เราแพ้ใช่ไหมล่ะ
จริง เออเอาแก้ป่ะนะให้แก้ได้นะแก้ป่ะ
เออ ไม่แก้ครับ
อีกรอบปะล่ะ
แก้เปล่า
ไม่แก้เดี๋ยวก็บอกว่าตัดก่อนนะครับเดี๋ยวให้ลงมาก่อน
เออนะ เออเห็นไหมเออ
ไม่มีไม่มีไม่มีอย่างนั้น
มันไม่มีไงเอาให้แก้เอาไงแก้เปล่า
มี มีมี
อีกรอบเปล่า
ไม่แก้ไม่แก้แล้วไม่แก้แล้ว
อ่ะอ่ะอีกสักรอบหนึ่งอ่ะให้แก้
ผมจะไม่หาหมอนแล้วน่ะ
อ่ะอีกสักรอบนึงเออ
เอาได้ได้เอาดิ
อ่ะทุกคนเกมมือที่สามรอบที่สี่นะคะรอบสุดท้ายแล้ว
มันไม่รับสาย ฮัลโหลโบ
พี่อาร์ตเดี๋ยวถ้าสมมติว่า
เอาคุยเอาคุยเลยคุยเลยคุยเลยคุยเสร็จแล้วบอก
เข้าใจไหมจ๊ะโอเค
โอเคนะโอเคนะโอ
แค่นี้แหละโอเค
โอเคเพื่อนเพื่อน
ไม่ไม่บอกนาทีแต่ไม่ต้อง
เค
ฟังนะ
นานมาก
ไปไปเลยวางวาง
วางได้แล้ว
โอ้ยไม่ได้คุยเลยพี่นัท
วางวางเดี๋ยวนี้
เอ้าทำไมตอนให้คุยไม่
วางเดี๋ยวนี้
พี่พี่ไม่ต้อง
คุย
เพื่อนถ้าวางจากมึงเมื่อไหร่
นานมาก
วาง
พี่อย่านาน
มึงโทรมา
อ่ะ
มากนะ
ตอนไหนก็ได้เพื่อน
วาง
พี่อย่านานมากพี่จ้าผมต้องวางจริงอย่านานมากไปทางละ
เข้าใจไหม ไม่ใช่
เปียกวางเลยเดี๋ยวนี้วาง
ก็พี่นัทบอกไว้ก็ตั้งแต่ตอนแรกแล้ว
ใช่อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าใครจะเป็นคนที่สาม
กิ๊กกิ๊กกิ๊ก
เปียกวางดิพิมพ์อะไร
ตอนนี้พิมพ์บอกมาก่อนว่าใจนี่ไงจะบอกว่าเดี๋ยว
เปียกขี้โกงแล้วแหละเห็นป่ะมึงพิมพ์หาเขาอะแล้วบอกให้โทรมาเลยแน่เลย
ไม่ได้คิดโกงน่ะ ไม่ใช่ไม่ใช่
โอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวเรามาดูกันว่าใครจะเป็นมือที่สามในรอบนี้ อยากเป็นคนแรกบ้างอะ
จะเป็นคนของใจอ่ะ
ได้เป็นคนสุดท้ายมาทุกตาเลยมั้งเนี่ย
โอ้นัดกันนัดกัน
โอ้
ฮัลโหลมึง
ก็กูโดนอีกแล้ว
มึงโทรหาเอ้ยหรือเปิดโฟน <laughs> มึงโทรหากูคนแรกพอดีเดะเดะ thank you มากมึง
โอเคค่ะทุกคนตานี้
เพื่อนดีก็งี้เพื่อนดีก็งี้
ตานี้นะคะดิวได้เป็นที่หนึ่งอีกแล้วเดี๋ยวเรามาดูที่สองกันจะเป็นใคร
ต้องเป็นผมแน่นอนผมรู้อยู่แล้ว
ดูก็รู้เพื่อนหนูมีแต่คนลัน
เออมีแต่คนรีบเนาะเพื่อนดิวอะแล้วนี่คือทักมาคืออะไรอะคือโทรไม่ติดหรือไงหรือเขาโทรมาแล้วหรือเปล่าล่ะ
เออผมว่า
เอ้า
ทุกคนโทรมาแล้วฉันเป็นคนที่สอง โอเคพี่อาร์ต ถือว่าทำดีมากโทรมาคนที่สองนะไม่โดนลงโทษแล้ว ไม่บอกหรอกโอเคแค่นี้แหละบ๊ายบาย
ไม่บอกหรอก
ใช่แล้วบ๊ายบาย
เหมือนซานต้าเลย
ทุกคนนัดรอดแล้วเหลือเปียกกับหลัง
น่ะหนูกับพี่นั้นไม่ไม่โดนเลยอ่ะ
จริงยังไม่มีคนโทรมาเลยนะคะอันนี้ของหลัง
อันนี้ของเปียก
หลังเขาไม่รักหลังแล้วแหละ
พี่เปียกเขานอนต่อแล้วมั้ง
จริงเขาคงแบบใช่เพราะว่ามันตีสองกว่าแล้วตีสองแล้วไงเออ
เขาไปเล่นจี ทีเอแล้ว
ก็คือไม่มีเรื่องจะคุยแล้วใช่ไหมเนี่ย
ไม่รู้แหละถ้าใครขึ้นมาปุ๊บก็คือโดนเลยอะคนที่สามอะ
อย่าแช่ทำ
ยังครับยังครับมา
อ๋อพี่คิงพี่คิงเฮ้ย
โอ้
เดี๋ยวเดี๋ยวเออเดี๋ยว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 ซ้อมซ้อมวันนี้ซ้อมซ้อมเออ
พี่คิงโทรมาพี่คิงแกล้ง เอาซ้อมซ้อมซ้อม
เขาชอบซ้อมไงเขาแบบทดสอบไงมันเป็นบททดสอบนะ
ทดสอบทดสอบ ไม่รู้แหละน้ำแข็งพร้อม
ว่าใครเชื่อคนง่ายหรือเปล่า
น้ำโคตรเย็นบอกก่อน
A few moments later.
นั่นไงกูบอกแล้วว่าหลังโดนทุกคนหลังโดนเอาหลังมึงลองคุยกับเขาหน่อยสิเหตุการณ์มันเกิดอะไร
พี่จ้าผมบอกว่าไม่ต้องนานมากไงพี่ โอ้ผมโดนเลยเห็นไหมเนี่ยพี่โทรมาแบบสายที่สามแบบโคตร Easter egg อะแบบ เหมือนเหมือนเหมือนเขาตั้งโปรแกรมไว้อะพี่ให้ผมโดนอะโอ้พอแล้วพอแล้ว
พี่หลังไม่ต้องร้องพี่หลังไม่ต้องร้อง
มันเย็นจริงนะน้ำลายติดมือเลย
อ่ะหลังแช่
เออ
แช่ไว้
จนกว่าคนของพี่เปียกจะโทร
รู้แล้ว
จนกว่าของเปียกจะโทรมาแช่ลงไปเลยอย่าขี้โกงเนี่ยคนดูเขาดู
มา
อะดูคนดูเลย
อยู่
พี่หลัง
ไอ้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 
เดี๋ยวรอของเปียกโทรมาก่อนนะคะหลังถึงจะเอาออกได้
เย็นจริงคนดูแบบเย็น
ร้อนว่ะ
เฮ้ยเอาลงไปที่
จริงๆอ่ะ เอาผมเอาลงสุดแล้วพี่รัฐ
พี่นัทกดไว้
ใช่พี่กดอยู่
พี่รัฐจะกินในน้ำลายผมเพิ่งไหลใส่ตรงนั้นละ
โอ้
โอ้
ของเปียกโทรมายังอ่ะ
ไม่ดูก่อนไงว่า
เอ้ยทำไมมันพอดีขนาดนั้นอะ
โทรละโอเค เอาออกได้
ฮัลโหลมึง ดีมากเลยมึงที่โทรมาตอนเนี้ย โอเคมากมึงไว้เจอกันมึง
เฮ้ยเขาคุยเขาล้อเลียนหนูหนูสัมผัสได้ เขาล้อเลียนหนูเวลาคุยกับเพื่อน
โอเคมึงเจอมากมึงเดี๋ยวโทรหานะมึงไว้เจอกันจะขอรางวัลในแชทนะมึง
เขาล้อเลียนหนูอ่ะ
โอเคค่ะทุกคนก็สำหรับเกมในวันนี้นะคะมือที่สามก็จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะเฮ้ยเป็นไปได้ว่าเรารอด
เราไม่โดนเลยสักครั้ง
เออใช่คือปกติแล้วทุกเกมเราก็ต้องมีเราโดนบ้างแหละ
ไม่คือเอาจริงผู้หญิงไม่แพ้หรอก
แต่อันนี้คือบอกตรงนะว่าไม่ได้เตรียมได้เลยนะโทรสดๆให้ทุกคนได้ยินเหมือนกันหมดทุกคนเลยนะคะบอกก่อนเลยว่าเออมันก็เป็นที่ดวงจริงๆนะดวงเรามันดีอะ
อืม ผู้ชายบ้านนี้มันแพ้อยู่แล้วมันต้องแพ้
จริงไปทำบุญบ้างนะหลังไปทำบุญบ้างนะเปียก
อืม
เฮ้ยอะไรมือขาดเลยเหรอมันต้องยิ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 งทั้งคู่เลยเหรอ
มันต้องแบบ โอเคค่ะทุกคนก็สำหรับคลิปในวันนี้นะคะถ้าใครชอบเนี่ยก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันมาเยอะๆเลยนะคะแล้วก็อยากให้ทำคลิปอะไรอีกนะคะหรือว่าคลิปกินก็ได้เนาะเพราะคลิปกินก็ห่างหายไปนานแล้วเอออยากให้ทำคลิปอะไรหรือว่าครัวยีเอ๋อใดๆก็สำหรับคลิปในวันนี้นะคะต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะบ๊ายบาย
ห่างหายไปนาน